ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mentor USA ช่องของเรามุ่งมั่นในการนำเสนอข้อมูลเชิงลึก รีวิวรถยนต์รถแทรกเตอร์และยานยนต์หลากหลายประเภทจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้คุณได้รับความรู้และตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่มีประสิทธิภาพเกินตัวจากประเทศอินเดีย นั่นก็คือ Sonalika GT 26 RX แทรกเตอร์รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับผู้ใช้งานในฟาร์มขนาดเล็กถึงกลาง โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีพื้นที่จำกัดหรือมีภูมิประเทศที่หลากหลาย Sonalika GT 26 RX มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 1,318 ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง 26 แรงม้าแรงบิดที่ได้ถือว่าเพียงพอในการใช้งานทั่วไปในฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนหรือขนย้ายของจุดเด่นอีกอย่างของแทรกเตอร์รุ่นนี้ คือระบบเกียร์แบบ Creep Speed Creeper Gear ที่ช่วยให้สามารถทำงานในความเร็วต่ำได้อย่างแม่นยำ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความละเอียด เช่นการปลูกผักหรือใช้งานในโรงเรือน นอกจากนี้ยังมีพวงมาลัย Power ช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้น ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่อย่างมาก แชสซีและโครงสร้างของ Sonalika GT 26 RX นั้นแข็งแรงทนทานทำให้สามารถรับมือกับสภาพการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือดินเหนียวระบบเบรกแบบ Dry Disc ที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และยางแบบอุตสาหกรรมที่ให้การยึดเกาะดีเยี่ยมทั้งบนพื้นลูกรังและทางโคลน ส่วนระบบไฮดรอลิกมีความสามารถยกได้สูงสุดที่ประมาณ 600 กิโลกรัม รองรับอุปกรณ์เสริมได้หลายชนิด เช่นผานไถเครื่องตัดหญ้าหรือถังพ่นสารเคมีทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก ในแง่ขององค์การออกแบบแม้ว่า Sonalika GT 26 RX จะเป็นแทรกเตอร์ขนาดเล็กแต่ก็ไม่ได้ลดทอนความสบายของผู้ใช้งาน เบาะนั่งปรับระดับได้พื้นที่วางเท้ากว้าง และมีการจัดวางคันบังคับอย่างเป็นระเบียบทำให้การทำงานในระยะยาวไม่รู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยล้า จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการดูแลรักษาทำได้ง่าย อะไหล่มีราคาย่อมเยาและหาได้ไม่ยาก เหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการแทรกเตอร์ใช้งานจริงจังในราคาที่จับต้องได้ โดยรวมแล้ว Sonalika GT 26 RX คือแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในหลายรูปแบบ ด้วยขนาดกระทัดรัดประสิทธิภาพที่น่าเชื่อถือและราคาที่เหมาะสม หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์เล็กๆ ที่ทำงานใหญ่ได้แทรกเตอร์รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมและติดตามช่อง Motor Mentor USA แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ